เดี๋ยวเราฟังอานุภาพพระเดชคุณหลวงปู่ วัดปากน้ำภาษีเจริญกันเลยจ้าตอน ฝรั่ง foreign ฝรั่ง ฝรั่งเนาะ รู้จักฝรั่งไหม
คนหรือ
<laughs> นั่นสิ <laughs> ฝรั่งและผัก งอกฉับพลันกระทันหัน
สา
อ๋อนี่นะ อยากฟังไหม
อยากฟังครับ
อยากฟังนะ ฟังเลยเนาะ กราบคารวะพระเดชคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงครับ กระผมพระทนุ ชยารักโข รู้จักไหม
รู้จักครับ
นี่นะ อายุ31ปี
บวก
40ปีไว้ที่บ้าน
อ๋อ
นี่นะ <laughs> ปัจจุบันเป็นพระประจำอยู่วัดพระธรรมกายครับ
สา
ดูก็แล้วกันอายุ30ปี31ปีหรือเปล่าเดี๋ยว นี่ต้องยืดยืดน้อย
สา
นี่หลวงอาธนุเนาะ
ครับผม
นี่ท่านจะเป็นสมภาร
สา
อายุ31ปีเนาะ
ครับ
40ไปที่บ้าน
ครับ
แล้วว่าครับ วันนี้กระผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับอานุภาพหลวงปู่มาเล่าสู่กันฟังครับ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมได้ฟังมาจากเจ้าของเรื่องโดยตรง ตั้งแต่สมัยที่ผมยังเป็นหนุ่มอายุได้ประมาณ30ปีอ๋อนี่เห็นไหมบอกแล้วไงเห็นไหม <laughs> เรามาฟังหนุ่มนี่นะ
ครับ
หนุ่มน้อยอายุ30ปี เล่าเรื่องให้ฟังเนาะ นี่ ตอนนี้เป็นหลวงอาไปแล้วเนาะ
ครับ
คือ ช่วงนั้นผมได้ไปทำบุญที่วัดปากน้ำภาษีเจริญอยู่เป็นประจำเลยครับ
สา
สาธุจ้า เนื่องจากโยมแม่แท้ๆของกระผม คือโยมแม่กิมซุยแซ่ลี ตอนได้ไปบวชเป็นแม่ชีอยู่ที่นั่น จึงทำให้ผมต้องไปวัดปากน้ำบ่อยๆ แล้วก็ได้ไปเจอกับท่านทานบดี ที่มาทำบุญกับวัดปากน้ำยาวนานกว่า30 ปี โอ้สาธุจ้า ซึ่งเป็นหญิงชาวจีนหน้าตาใจดี อายุได้82 ปี82 ปี จากนั้นป้าแกก็เข้ามาจับ มือ ผมแล้วพูดกับผมว่า ลูก ลูกให้มันมาไหว้หลวงพ่อวัดปากน้ำบ่อยๆนะ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะ จากนั้นแกก็ได้เล่าให้ผมและโยมแม่ฟังพร้อมกันว่า ก่อนหน้านั้นน่ะ แกก็ไม่รู้หรอกว่าหลวงปู่วัดปากน้ำท่านจะศักดิ์สิทธิ์ ทั้งๆที่แกก็ชอบพายเรือมาทำบุญที่วัดปากน้ำอยู่เป็นประจำ จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2480วันนั้นฉันเกิดยังเนี่ย อ๋อ 2480 ไหนใครเกิดแล้ว ไม่มีเลยเหรอฉันเนี่ย กลัวล่องลอยมั้ง กระทั่งในปี 2480 ปีนั้นป้าแกก็มีเรื่องกลุ้มอกกลุ้มใจมากเลย จำพ.ศ.ได้ไหมจ๊ะ ใช่ มากราบเรียนหลวงปู่ว่า หลวงปู่นี่เราเรียกกันเพราะเราเป็นหลานศิษย์นี่นะจ๊ะ แต่เขายุคนั้นเขาเรียกกันหลวงพ่อนะจ๊ะ หลวงพ่อคะ อยู่ๆเนี่ยเจ้าของที่ดินที่เช่าทำสวนอยู่ เขาจะมาขอที่คืน เขาจะป้าก็คงไปเช่าที่ตรงนี้นะจ๊ะ เลิกกลุ้มใจ เพราะตอนนี้ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนแล้วค่ะ นี่เรามาฟังหลวงปู่ท่านตอบนะจ๊ะ ซึ่งหลวงปู่ท่านก็ตอบว่า เองไม่ต้องกลุ้มใจหรอก อย่างเองน่ะ <laughs> มันมีที่อยู่แล้ว
อ๋อ
มีที่อยู่อยู่แล้ว
ครับ
ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
คือป้าแกไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนเจ้าของที่ก็จะขอที่คืน แต่พระเดชคุณหลวงปู่ท่านบอก ไม่ต้องกลุ้มใจอย่างเองนะมันมีที่อยู่อยู่แล้ว
ครับ
จากนั้นป้าแกก็พูดตอบหลวงปู่ว่าหลวงพ่อ อย่าพูดเล่นเลยเจ้าค่ะ โลกกลุ้มใจจะตายอยู่แล้ว <laughs> ตอนนั้นแกก็ รีบพายเรือกลับบ้านเดี๋ยวการเฉาชีวิตแบบสุดๆอันนี้ก็ภาพคนเฉาพายเรือนะ <laughs> คนเฉาพายเรือนี่ แล้วเฉาแบบสุดๆด้วยนะ จะพายไปได้แค่ไหนเนี่ย คงพายไปคงคิดไปโอ้ มันจะไปอยู่ที่ไหนดี <laughs> แล้วหลวงปู่ท่านก็บอกว่ามันที่อยู่มีอยู่แล้ว <laughs> นี่นะ แต่พอ ไปถึงบ้านเท่านั้นเองครับ ก็ต้องพบกับความประหลาดใจ เพราะอยู่ๆ <laughs> ก็มีคนแปลกหน้ามาดักรออยู่ที่บ้าน <laughs> สันนิษฐานจะมาทำไมคนแปลกหน้า เขามานี่ <laughs> ไม่ใช่มาทวงเงิน <laughs> เพื่อเอาที่ดินมาขายให้ จำนวน4 ไร่เศษ
อ๋อ
<laughs> 4 ไร่เศษนะจ๊ะ ซึ่งอยู่แถวถนนสวนผักเขตบางขุนนนท์ รู้จักบางขุนนนท์ไหมจ๊ะ
จาก
อยู่ตรงไหนจ๊ะ
วังธนบุรี
อ๋อฝั่งธนบุรีอ๋ออยู่บางขุนนนท์นะ
ครับผม
แถวสวนผักเขตบางขุนนนท์
ครับ
ซึ่งท้ายป้าแกก็ดีใจมากๆเลยที่อยู่ก็มีคนแปลกหน้าที่มาขาย
เออ
ทันทีที่ถึงบ้านนะ
ครับผม
เพราะว่าจะมีที่อยู่ใหม่แล้ว แต่เรื่องมันไม่จบลงง่ายๆอย่างนั้นหรอกครับเพราะสันนิษฐานได้จะ
ตาม
<laughs> เพราะทั้งเนื้อทั้งตัวป้าแกมีเงินแค่3,000 กว่าบาทเท่านั้น
เออ
เดี๋ยวปี 80 นะ
อ่า โอ้เยอะ
ปี 80 เลย
ครับ
ซึ่งยังขาดอยู่ประมาณ 9,000 บาท
โอ้โห
ถึงจะซื้อที่ดินแปลงนี้ได้
โอ้
ปี 80 เลย <laughs>
ครับ
ตอนปี 2500 2498 ทอง บาทละ400เลย
นะ
ถ้าถอยหลังลงไปอีก
โอ้
แล้วตอนนี้บาทละเท่าไหร่เนอะ
สองมือ
<laughs> เราก็บวกลบคูณหารกันเนาะ ยังขาดอยู่ประมาณ 9,000 บาทถึงจะซื้อที่ดินแปลงนี้ได้ และด้วยความที่ป้า แกคุ้นเคยกับหลวงปู่ แกก็ เลยหอบความหวังอย่างเปี่ยมล้น มุ่งตรงไปวัดปากน้ำ นี่ จี้บ่เต็มบ่อเนี่ยนะ มีแค่ 3,000 กับ 9,000 ดูสิ ทำไมมุ่งไปที่วัดปากน้ำนะจ๊ะ สันนิษฐานนะจ๊ะ ใกล้เคียงทีเดียว หอบความหวังอย่างเต็มเปี่ยมล้นเลย มุ่งตรงไปที่วัดปากน้ำ โปรยยิ้มไปตลอดทางนะ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เพื่อมาขอยืมเงินหลวงปู่ <laughs> นี่ก็เป็นแบงค์เนอะ ซึ่งพอเจอหลวงปู่ หลวงปู่ก็ตอบว่า จะไปเอาเงินมาจากไหนวะ นะ แต่พอฟังหลวงปู่พูดอย่างนี้เนี่ย ป้าแกก็เลยเข้าใจว่าหลวงปู่ไม่ยอมช่วย เฉาอีกรอบ จึงเฉาชีวิตแล้วก็รีบเดินกลับไปยังท่าเรือ เพื่อพายเรือกลับบ้าน เนี่ยเฉา เฉารอบสองนะ พายเรือกลับบ้าน โอ้ เดี๋ยวเราเปิดเพลงแก้เฉาให้ ป้ากันหน่อยแล้วจะเอาคางเขาก็ร่าเริงแล้วกัน
ฝนเอ่ยฝนตกคางคกได้ใจร้องเพลงเรื่อยไปเพราะมันชอบใจสายฝนฝนซาฟ้าเปิดเสียงนกกระจอกจิกจิกจอกจอกมันบอกดีใจ คงไม่เคยดีใจ ร้องแล้วมันสบายใจ ร้องเสียงดังจังเลยคงไม่เคยดีใจ ร้องแล้วมันสบายใจ น้ำนองไหลมาฝูงปลาชอบใจร้องเพลงเรื่อยไปเพราะมันชอบใจน้ำนะแล้วพอน้ำแห้งมดแดงได้ท่าร้องเพลงออกมาว่ามันได้ปลาไปกินร้องเสียงดังจังเลยคงไม่เคยดีใจ ร้องแล้วมันสบายใจดี ร้องแล้วอารมณ์ดีครื้นเครง
ขณะเช้ารอบสอง <laughs> เดินกลับไปยังท่าเรือเพื่อพายเรือกลับบ้าน ขณะที่แกกำลังเดินไปที่ท่าเรือนั่นเอง ก็ได้ยินเสียงหลวงปู่ท่านพูดขึ้นมาดังๆว่า ฝรั่งที่บ้านน่ะ เอ็งก็เอาน้ำไปรดเขาสิ จะได้เก็บมาขายมีเงินพอซื้อที่ดิน
โอ้
ท่านพูดแค่นี้ ป้าก็จำแม่นเลย แต่ป้าแกไม่เชื่อหลวงปู่หรอกครับ นี่หลวงอาธนุบอกเนอะ เพราะตอนนั้นแกรู้สึกแต่ว่าหลวงปู่น่ะไม่ยอมช่วย ขอยืมเงินหน่อยก็ไม่ได้เนี่ย <laughs> แถมบอกให้ไปช่วยไปให้ไปรดน้ำฝรั่งที่บ้าน <laughs> นี่นะ <laughs> แล้วก็ให้เก็บมาขาย นี่นะ ฝรั่งที่บ้านก็ไม่ได้รดน้ำตั้งนานเลย <laughs> ให้เทวดารดเนาะ แกก็ ไม่ยอมเชื่อรู้สึกว่าหลวงปู่ไม่ยอมช่วย อีกทั้งแกก็ยังพายเรือไปพลางก็คิดไปว่า ในเมื่อหลวงปู่เป็นที่พึ่งให้ไม่ได้ก็ต้องพึ่งตัวเองโอ้ นี่จะมาอัตตาหิแล้วนะ และด้วยความไม่พอใจนี้เองว่าทำไมหลวงปู่ไม่ยอมช่วยนะจ๊ะ พอกลับมาถึงบ้าน แทนที่แกจะเอาน้ำไปรดต้นฝรั่งทั้งหมด อย่างที่หลวงปู่บอก แกก็ รดพอเป็นพิธี ก็ยังเอาน้ำไปรดต้นฝรั่ง อย่างงอนๆนะ แค่6ต้นเท่านั้น ทั้งๆที่สวนฝรั่งของป้าแกมีพื้นที่มากถึง5ไร่เศษ <laughs> อะไรหนึ่งปลูกได้ตั้งกี่ต้นจ้ะนะ เยอะแยะเลยนะ5ไร่เศษคูณไปเนาะ ตอนนี้แกก็ กำลังงอนๆอยู่นี่ เลยไปรดแค่6ต้น <laughs> นี่นะ พอรดเสร็จแกก็ไม่สนใจยาดีอะไรทั้งนั้น เอายังไงก็ลดละ <laughs> เผื่อท่านถามจะได้บอกว่าลดแล้ว เผื่อเหนียวนะ แต่ลดแค่6ต้นพอ มีขยักไปด้วยนะ แต่พอรุ่งเช้านี่สิ นี่เนาะ ก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นคือ สันนิษฐานได้ละ <laughs> ถูกต้องมากเลยนักเรียนนี่ทำไมเก่งๆนะ ต้นฝรั่ง6ต้นที่เมื่อวานป้าก็ได้รดน้ำเอาไว้เนี่ย มันเกิดเป็นอะไรไปก็ไม่รู้ คือ alert ออกลูกเต็มต้นไปหมดเลย อีกทั้งแต่ละลูกยังใหญ่กว่าฝรั่งปกติ นี่เป็นซุปเปอร์ฝรั่งเนอะ และยังมีสีเขียวอ่อนดูหวานกรอบน่ากินมาก ซึ่งเมื่อป้าแกเห็นดังนั้นแกก็ดีอกดีใจนะ รีบตะโกนเรียกลูกชายและสามีมาช่วยกันเก็บไปขายที่ตลาด ส่วนป้าแกก็รีบจัดแจงเอาน้ำมารดต้นฝรั่งต่อจนหมดทั้งสวน <laughs> มีอารมณ์เนาะ ได้แรงบันดาลใจจาก6ต้นกันนี้ลดใหญ่เลย <laughs> ลดหมดเลย นี่หมดสวน5 ไร่ครึ่ง พอรดเสร็จวันรุ่งขึ้น นี่นะไม่งั้นก็วันนั้นก็ เต็มสวนแล้วต้องเลื่อนไปอีกวัน ฝรั่งทุกต้นมันก็พร้อมใจกันออกรูปแบบพรึบพรับ นี่ทั้งสวนเลย จนมองไปทางไหนก็มีแต่ลูกฝรั่งลูกอ้วนๆโตๆเต็มไปหมดสุดลูกหูลูกตาทั้งพื้นที่5 ไร่เศษ จนเก็บไปขายกันไม่ทัน เนี่ยจ้ะ คือทุกคนในครอบครัวป้าต้องช่วยกันเดินแบกเข่งฝรั่ง ลงเรือเพื่อไปขายหลายรอบมากเลยนี่ คือเดินเก็บเดินแบกกันจนเท้าบวม <laughs> นี่นะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์มากๆเพราะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับคือปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ ยาเร่งผลก็ไม่ได้ฉีด นี่นะ อาหารเสริมก็ไม่ให้ ดินก็ไม่ได้พรวน เวลาก็ไม่ต้องรอเลย พอรดปุ๊บก็ พรึบเลยแถมไม่ต้องตัดต่อพันธุกรรมด้วย หรือใช้เทคโนโลยีนาโนอะไรทั้งนั้น แต่ฝรั่งมันกลับออกเอาออกเอาเลยนี่เนอะ นี่เนาะ แต่เรื่องนี้มันก็มี เรื่องราวนี่นะจ๊ะ เนี่ยโยมแพ้วเคยเล่าให้ครูไม่ใหญ่ฟังเนาะ พระเดชคุณท่านจะ พระเดชคุณหลวงปู่ท่านจะ สั่ง ทีมงานในโรงงานทวิชานะ ให้เอากายสิทธิ์นี่ไปปรับปรุงผลหมากรากไม้ ที่เนาะ ไปปรับปรุง แล้วก็มีมะม่วงจะ1,000ท่านสั่งให้โยมแพ้ว ไปดูนะ ว่าแพ้วไปดูที่มะม่วงตอนนี้เนี่ย เป็นไงมัน เป็นทองหรือยัง หมายความผิวสีทอง ไปดูเป็นทอง สีทองเลย ก็กลับมาบอกท่าน ถ้าบอกท่านใช้กายสิทธิ์ปรับปรุง พันธุ์พืชไม่ต้องใช้นาโนเลยนี่เนาะ แต่ฝรั่งกลับออกเอาออกเอาแล้วก็ที่น่าทึ่งมากไปกว่านั้นก็คือ พอนำฝรั่งไปขายที่ปากคลองตลาด เข่งฝรั่งยังไม่ทันวางเลยครับ นี่นะ คนก็ แย่งกัน มารุมซื้อเลย ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ภายในไม่กี่วันป้าแกก็มีเงินซื้อที่ดินแปลงใหม่ได้ นี่จ้ะ แถมยังมีเงินเหลืออีก 3,000 กว่าบาทเป็นอัศจรรย์ 3,000 กว่าบาทเมื่อ 2480 แต่หลวงพ่อครับ หลังจากที่ป้าแกซื้อที่ได้แล้ว ปัญหาใหม่ก็ตามมาอีกครับ คือมีแต่ที่ดินเปล่า แต่ไม่มีบ้านจะอยู่ ป้าแกก็เลยต้องการปลูกบ้าน แต่เงินที่เหลืออยู่นั้นพอนับแล้วก็ไม่เพียงพอได้เห็นนี่ป้าแกจึงรีบกลับไปหาหลวงปู่ใหม่ <laughs> นี่ เห็นผลต้นฝรั่งเลยเนาะ ซึ่งคราวนี้หลวงปู่บอกป้าแกว่า ผักหลังบ้านเองเนี่ย <laughs> เอาน้ำไปรดก็สิ แล้วเก็บไปขาย จะได้มีเงินพอปลูกบ้าน ซึ่งป้าแกก็คิดในใจว่าผักหลังบ้านนี่คิดในใจนะจ๊ะ มันตายจะหมดอยู่แล้ว <laughs> เพราะร้อยวันพันปีก็ไม่เคยดูแลมันเลย <laughs> แต่ว่าครั้งนี้ป้ามีประสบการณ์ <laughs> แกก็ไม่เอะอะอิดออดเลย ไม่รอช้าเหมือนครั้งก่อน <laughs> เพราะเห็นผลต้นฝรั่งมาแล้ว แต่กลับอเลิศกระวีกระวาด <laughs> รีบกลับไปรดน้ำผักกาดขาวหลังบ้าน แต่ทันทีที่ป้าแกรดน้ำลงไปตอนนั้นเองครับ
เท่านั้น
แกก็ตกใจแบบสุดขีดทำไมตกใจเนอะ
มันงอกเลย
นี่เนาะ
โอปปาติกะ
ซึ่งจะไม่ให้ตกใจได้ยังไงล่ะครับ เพราะจู่ๆพอรดลงไป ผักมันก็งอกโผล่ขึ้นมาแบบฉับพลันกระทันหันเลย โอ้เนี่ย แถมยังแย่งกันชูใบขยายใหญ่อย่างกับผีหลอกของมันแตกๆ <laughs> คือหัวผักกาดมันโผล่มาทั้งหัวเลยครับ <laughs> ดีไม่งอกเป็นทองคำ จนป้าแกรีบตะโกนเรียกสามีเสียงหลงว่า เตีย เตียตี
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 เตียตี เตียตี เตียตี พ่อของลูก
<laughs> คนเดียวกันจ้ะ คือตีชื่อ <laughs> ตีเป็นชื่ออะไรของเตีย <laughs> ไม่ใช่เตียว่าตี <laughs> แต่เตียตี ตีชื่อ <laughs> ถูกต้อง <laughs> ตีชื่อเรื่องของเตียนะจ๊ะ เตียตี มึงมาดูอ๋อเขาคุยกันภาษาพ่อของรามนะ <laughs> อ๋อ2480นะ มึงมาดู ผีมาหลอกกู <laughs> โตไม่กล้าไปดูแล้ว เตียตี มึงออกมาดูกูหน่อย ดีเนี่ย สั้นกระชับดีเนี่ย ซึ่งขณะที่ตะโกนก็เหมือนยิ่งตะโกนก็ยิ่งยุ คือขณะตะโกนผักมันก็ยิ่งงอก <laughs> ผลกันพลึบพลับแน่นแปลงไปหมดเลยครับ โอ้นี่จ้ะ นี่จ้ะ ป้าก็เลยแฮปปี้ฮิปโป
ผั
ผักมันงอกผุดขึ้นพลึบพลับแน่นแปลงไปหมดเลยครับ และในสุดป้าและครอบครัวก็ช่วยเก็บผักไปขายจนเป็นเงินมากพอ มาปลูกบ้านราคา 8,000 บาท ราคาเมื่อ 75 ปีที่แล้ว ได้สำเร็จเป็นอัศจรรย์จริงๆแล้วพ่อครับ สุดท้ายนี้ ผมและโยมครอบครัวทุกคน ตั้งใจจะทอดกฐินปีนี้ทั้งหมด3กลองครับสาธุ สาธุ สาธุโอ้สุดยอดเลยหลวงอาทนุ ชยารักโขส่งมาอีกนะจ๊ะ วันครูเราจะบูชา ดอกมะลิแด่พระผู้ปราบมารใช่ไหมจ๊ะ ดอกมะลิจ้า
ดอกไม้ขาวมาลีลา จากฟากฟ้าแสนไกล มาลั มาลัยพวงนี้บูชาพระผู้ปราบมาร ด้วยหัวใจและชีวา ให้บุญเต็มฟ้า ทรัพย์เต็มแผ่นดิน ดอกไม้ขาวมาลีลา กราบบูชาด้วยหัวใจ มาลัยมาลัยในพานดังดอกไม้ในสวรรค์ ปวงเทวันโมทนา รวยอัศจรรย์ทันใจ ให้ผิวพรรณผุดพองยองใย ให้เข้าถึงพระธรรมกายสมหวังดังใจในทุกสิ่งเธอ สมหวังดังใจ ในทุกสิ่ง เธอ